59 เดือนตุลาปี 60 เดือนกรกฎาคมปี 61 เดือนธันวาคม
แต่ปี56ไม่มี
ยกเว้นแค่ปีหน้าเท่านั้นเอง ที่ไม่มี
ไม่แปลก 5 เสาร์ 5 อาทิตย์เนี่ยนะฮะ
ค่ะใช่
ท่านผู้ชมครับ มีแผ่นดินไหวที่ประเทศพม่านะครับ 5:46 นาทีที่ผ่านมาขนาด ความรุนแรงตามมาตราริกเตอร์ 3.8 จุดศูนย์กลางอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนห่างไปประมาณ192 กิโลเมตร เป็นแผ่นดินไหวขนาด 3.8 ตามมาตราริกเตอร์ 23:46 นาทีเมื่อคืนนี้ ห่างอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนไป192 กิโลอันนี้ย้ำข้อมูล วันนี้ยังต้องระวังเรื่องฟ้าฝนอีกวันหนึ่งนะครับอันเนื่องมาจากอิทธิพลของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ค่ะ
ซึ่งก็เข้าที่เวียดนามลดระดับจากดีเปรสชันลงมา
ค่ะ
แล้วยังอาจจะทำให้ฝนตกหนักในภาคใต้ในบางจุดนะฮะก็เข้าใจว่าจะเป็น 3-4 จังหวัดเดิม ชุมพรประจวบและก็เพชรบุรี
เพชรบุรี ค่ะ
ขณะที่เรื่องวิกฤตการณ์เรื่องแล้งเนี่ยไปดูสักจุดหนึ่งวันนี้นะฮะ ดูที่แม่น้ำป่าสักซึ่งนักข่าวของเราที่นั่นบอกว่า ยังคงวิกฤตอย่างหนักจากปัญหาน้ำแห้งผิดปกติ ถึงชลประทานลพบุรีจะมีการระบายน้ำทิ้งจากทุ่งลงมาช่วยรักษาระดับน้ำเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ให้เรือสินค้าสามารถเดินทางได้ แต่ปรากฏว่าเอาไม่อยู่ครับ เพราะว่าสันดอนทรายริมตลิ่งหลายจุดในพื้นที่ตำบลบ้านเกาะอำเภออยุธยาอำเภอพระนครศรีอยุธยาบริเวณปากคลองเชื่อมติดกับแม่น้ำลพบุรี กลายเป็นสันทรายทอดยาวสุดๆเรือขนาดใหญ่เนี่ยไม่สามารถวิ่งผ่านได้ เครื่องสูบน้ำของชาวบ้านแขวนค้างอยู่ริมตลิ่งบนสันทราย ต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำป่าสักที่ป่าโพงนครหลวงอยุธยาโผล่ให้เห็น
แล้วร่องน้ำบริเวณใต้สะพานก็ตื้นเขินเรือนี้วิ่งผ่านไม่ได้เลยนะคะจอดเรือติดเป็นแถวยาวเหยียดเลยค่ะ
นี่นะฮะ
นี่ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็สร้างความเสียหายต่อระบบขนส่งทางน้ำค่ะทั้งเรือบรรทุกข้าวสารเรือบรรทุกข้าวโพดเรือบรรทุกปูนซีเมนต์เนี่ยก็ลากจูงสินค้าไม่ได้ตามกำหนดนะคะ
นครศรีธรรมราชเกิดแผ่นดินยุบนะครับ แผ่นดินยุบต่อหน้าต่อตาของเจ้าของสวนยางคนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งวิ่งเลยละฮะหลังจากเกิดเหตุเนี่ย เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลไม้เรียงอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ใหญ่บ้านไปแจ้งกับตำรวจว่ามีแผ่นดินยุบในพื้นที่ นายอำเภอฉวางก็ไปร่วมตรวจสอบด้วยที่เกิดเหตุเป็นสวนยางเชิงเขาศูนย์ของนางอรวรรณแจ่มจรัสอายุ 40 ปี เป็นหลุมยุบตัวกว้าง 20 เมตรลึก 40 เมตรโอ้โหลึกมาก มีน้ำไหลผ่านด้านล่างอย่างเชี่ยวกรากด้วยโอ้โห ไม่รู้ที่มาและที่ไปของสายน้ำ ปากหลุมมีรอยดินถล่ม แล้วก็กลืนเอาต้นยางพาราขนาดใหญ่จมหายไปแล้ว2ต้นลองกองอีก1ต้น โดยไม่รู้ว่าต้นมันหายไปไหนคือพลุบลงไปเลยเนี่ยนะฮะ นักข่าวตอนที่บันทึกภาพอยู่ได้ยินเสียงดินถล่มลงไปในหลุมเสียงดังเป็นระยะอย่างน่ากลัวเจ้าหน้าที่ต้องเอามาเชือกกั้นเอาเชือกมากั้นแนวเขตและปักป้ายอันตรายห้ามเข้าเอาไว้ชั่วคราว สอบถามคุณอรวรรณเนี่ยนะฮะคือชาวบ้านระแวกนั้นบอกว่าเดิมตรงนี้อาจจะมีเป็นเหมืองแร่ขุดยิบซ้ำเคยมีกรณีหลุมยุบตัวเท่าสนามฟุตบอล
โอ้โห
มีน้ำไหลผ่านด้านล่างอันนี้ชาวบ้านเขาอ้างว่าเคยมี มันมาเกิดขึ้นอีกทีเมื่อวานนี้8 โมงเช้าขณะที่อรวรรณแจ่มจรัสกำลังกรีดยางอยู่ได้ยินเสียงดินถล่มกึกก้องเลย หันไปดูแผ่นดินกำลังยุบตัวห่างจากตนเองคุณอรวรรณประมาณ5 เมตร ต้นยางกับลองกองจมหายลงไปเลยต่อหน้าต่อตาคุณอรวรรณบอกวิ่งหนีสุดชีวิต ไปบอกเพื่อนบ้านและเจ้าหน้าที่ และขณะนี้ล่าสุดแผ่นดินมันทำท่าขยายวงกว้างลุกลามไปทั่วทั้งสวนยาง ตอนนี้เนี่ย วันก่อนไม่คิดชีวิตเมื่อวานนี้ตอนเช้า วันนี้ต้องคิดถึงทรัพย์สิน ก็เลยสั่งคนงานช่วยกันโค่นต้นยางที่เหลือเลยนะฮะ เอาไปขายก่อนดีกว่าที่จะไม่ได้เลยถ้าเกิดมันยุบหายลงไปเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่ไม่งั้นมันจมหายไปทั้งสวนก็จะไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยนะคะก็เลยตัดโค่นต้นยางกันค่ะทางกำนันตำบลไม้เรียนชื่อกำนันสายันก็เรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยมาดูหน่อยเพราะว่าชาวบ้านเองก็ไม่กล้าออกมากรีดยางนะคะก็กลัวเดินอยู่เดี๋ยวจะจมหายไปในดิน และเห็นว่าทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยผู้ใหญ่โภควัฒน์ก็เอาเชือกไนล่อนเส้นใหญ่แล้วก็ยาวๆเอาไว้สำหรับโรยตัวถ้าจำเป็นต้องโรยลงไปในหลุมเนี่ยค่ะ
ครับ
เกิดมีสิ่งมีชีวิตพลัดตกลงไปจะได้ช่วยเหลือได้ทันนะคะ
โอ้โหลึก40 เมตรอ่ะ นี่ฮะ
แล้วไม่รู้เดินอยู่ตรงไหนมันจะยุบลงไปตรงไหนอีกหรือเปล่า
ไปสัญจรกันปากหลุมไหม
โอ้โหเฉพาะอุปกรณ์ที่เราไปตั้งเนี่ยยุบลงไป
ฮะ
ค่ะ
แล้วคือมันไม่เห็นเลยนะ
คือต้นไม้มันหายไปไหน
ต้นยางกับต้นลองกองเนี่ยมันไม่รู้ไปไหนเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นมนุษย์ล่ะ
ค่ะ น่ากลัวนะ
ปทุมธานีสามโคกผวาเด็กหาย2รายซ้อนแล้วก็ยังจับคนขโมยเด็กไม่ได้
ค่ะ
นักข่าวของเราที่ปทุมรับแจ้งจากชาวบ้านที่อยู่ในซอยวัดสแกหมู่2อำเภอสามโคกปทุมธานี มีหญิงชราสูงวัยขอความช่วยเหลือให้ตามหาหลานวัย4 ขวบ ซึ่งหญิงคนนี้บอกว่าถูกคนร้ายลักพาตัวไปจากโรงเรียน ตั้งแต่ 14 พฤศจิกาสัปดาห์ที่แล้วยังไม่ทราบชะตากรรม จุดที่ถูกลักพาตัวไปเป็นหน้าร้านขายของชำสามแยกซอยวัดสแกในเขตสามโคก ชาวบ้านอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ ก็จับกลุ่มวิจารณ์กันอยู่หญิงคนนี้ชื่อมะลิปรงจงจัดอายุ53 ปี บอกว่าเป็นยาย นะฮะอ๋อเป็นยายหรือเป็นย่าเนี่ยเป็นยายกับย่าของเด็กสองคน
เป็นยาย ค่ะ
คนหนึ่งชื่อเด็กชายพีรพัฒน์อานน้อยหรือน้องชิวอายุ4 ขวบ น้องชิวเป็นลูกสาวที่ทิ้งไว้ให้ตนเลี้ยง นะเรียนอยู่ชั้นอนุบาล1 14 พฤศจิกาที่ผ่านมาช่วงเย็นไปรับน้องชิวที่โรงเรียนพบว่าครูผู้สอนเนี่ยบอกว่า มีคนมารับออกไปซื้อขนมตั้งแต่ 11 โมงแล้วยังไม่กลับมา พอถามว่าเป็นใคร ครูก็บอกว่าเป็นชายคนที่เคยเข้ามาหาน้องชิวและซื้อขนมมาให้กินบ่อยๆหลังจากนั้นก็เลยย้อนกลับมาเอาภาพถ่ายไปให้ครูที่โรงเรียนดูพบว่า นายคนนี้ที่มารับตัวไปคือนายสุทนมีมินใช่ไหม
ใช่อายุ 46 ปีค่ะเป็นชาวอำเภอเดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีเป็นคนที่รู้จักกันสมัยตอนที่หนีน้ำท่วมมาอยู่ที่วัดด้วยกันเมื่อปีที่แล้วพอทราบเรื่องเนี่ยคุณยายบอกเลยไปแจ้งความที่โรงพักสามโคกให้ช่วยติดตามหน่อยแต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่พบหลานนะคะก็ได้แต่นั่งนำภาพถ่ายทั้งผู้ก่อเหตุทั้งหลานเนี่ยเดินไปตามหาในพื้นที่ใกล้เคียงแต่ก็ยังไม่พบค่ะ
ฟังเสียงคุณยายนะฮะ
ว่าผู้ชายคนนี้ไปอยู่หลายวันแล้วค่ะว่าไปป้อนข้าวป้อนน้ำเด็กอยู่
อืม
และเด็กก็ติดเขาค่ะ
อืมแล้วเขาเป็นอะไรกับเด็กครับถึงมีความสนิทสนมกัน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
แล้วทำไมถึงสนิทสนมกันนะฮะ
ก็เขาเคยป้อนข้าวป้อนน้ำเด็กตั้งแต่หนีน้ำอยู่แบบอยู่ขึ้นไปอยู่บนวัดค่ะ
อ๋อเคยรู้จักกับเด็ก
อืมตั้งแต่น้ำท่วม
ค่ะค่ะตรงน้ำท่วมน้ำเยอะค่ะ
อืมแล้วออกจากคุกมาเหรอฮะ
เขาเพิ่งออกจากคุกมาได้วันอภัยวันแม่ค่ะ
แม่เด็กรู้ยัง
อืม
รู้แล้วค่ะแต่แม่เด็กไม่สบายมากตอนนี้นอนอยู่ที่บ้านค่ะ
อืมแล้วทางตำรวจว่าไงครับ
บ้านอยู่
ทางตำรวจก็ ให้ยายจัดการ คือทางตำรวจบอกให้ยายคือไปหาดูถ้ามีเบาะแสก็ให้โทรแจ้งเขา
อืม
แต่ฉันไม่รู้จะเดินไปหาตรงไหน
ครับ
อ้าวนี่ฮะยุ่งแล้วฮะหายไปตั้งแต่14โอ้ย อีกรายหนึ่งนะฮะที่เดียวกันเลยสามโคกเหมือนกันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เด็กหายเหมือนกัน
ใช่คราวนี้เป็นคุณตาค่ะชื่อคุณตาแจ่มสาวกอายุ 62 นะคะเก็บของเก่าขายก็ว่าจ้างให้กับนางสาวสำราญประเสริฐสุขอายุ 47 เลี้ยงหลานสาวของตัวเองก็คือลูกของลูกสาวหลานเนี่ยอายุ 2 ขวบว่าจ้างให้นางสาวสำราญเนี่ยเลี้ยงไปเลี้ยงมาจู่ๆทั้งคนเลี้ยงทั้งหลานหายไปด้วยกันเลย ก็ไปแจ้งความเหมือนกันนะคะยังไม่พบไปตามที่บ้านของนางสาวสำราญแล้วก็ยังไม่เจอใครนะคะ
เรื่องเด็กหายนี่ต้องใช้คำว่าเรื่องใหญ่นะฮะ ต้องใช้คำว่าอย่างนั้น ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อ 7:16 น.เรื่องเล่าเช้านี้นะครับกรณีของแม่เมาะหน่อยนะครับท่านผู้ชมฮะ คือกฟผ.คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย มีโครงการจะทำโรงไฟฟ้าใหม่ที่แม่เมาะนะฮะจากถ่านหินลิกไนท์นี่แหละ เป็นโรงไฟฟ้าขนาด600 เมกะวัตต์ 30,000 ล้านบาท ประเด็นก็คือกฟผ.บอกว่าทำประชาพิจารณ์ฟังความเห็นแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่เห็นด้วย แต่มีชาวบ้านจำนวน100กว่าคนซึ่งเขาอ้างว่าเขาป่วยจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะเมื่อ10กว่าปีก่อน
ค่ะ
ยังไม่ได้รับการเยียวยาอย่างที่ควรจะเป็น แล้วจะมาสร้างใหม่แล้วเหรอเดี๋ยวกลับมาฮะ เรื่องเล่าเช้านี้ 7:24 น.นะครับเราว่ากันต่อนะครับฝากมาจากSM Town World Tour ครั้งที่ 3 ในกรุงเทพของแฟนต้า จัดให้แฟนคลับเกาหลีได้กรี๊ดกับสุดยอดคอนเสิร์ตเกาหลี สำหรับสาวกเกาหลีเราเรียกอย่างนั้นก็แล้วกันนะฮะหรือว่าแฟนคลับเกาหลีก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
โดยที่น้องไบรท์ ก็ตลอดทั้งปีที่มีกิจกรรมมานะฮะตั้งแต่สาวสาว Girls Generation ซึ่งได้กรี๊ดกันเป็นครั้งแรกในประเทศไทย
ตามติดมาด้วย4หนุ่มสุดฮอต CN Blue แล้วก็ยังมีวงบอยแบนด์อันดับหนึ่งของเกาหลีอย่างหนุ่มๆ Super Junior แล้วก็มีมหกรรมคอนเสิร์ตครั้งสำคัญในเอเชียกับคอนเสิร์ต Korean Music Wave in Bangkok ที่เพิ่งผ่านมาเร็วๆนี้
เราจะเห็นนะฮะว่าทั้งปีเนี่ยคึกคักมากเลย
ค่ะ
และครั้งนี้คือการกลับมาอีกครั้งหนึ่งของความยิ่งใหญ่ที่สำหรับสาวกเกาหลีโดยเฉพาะ แฟนต้าเขาฝากมาบอกนะฮะว่าเพื่อฉลองส่งท้ายปลายปีกับบัตรคอนเสิร์ตที่พลาดไม่ได้ กับสุดยอดคอนเสิร์ตครั้งยิ่งใหญ่ชื่อ
SM Town World Tour ครั้งที่ 3 in Bangkok ค่ะ
วันอาทิตย์นี้นะฮะ
ที่สนาม SCG เมืองทองธานีสเตเดียมค่ะอยากจะกรี๊ดดังๆก็ไปกันได้เลยนะคะแฟนตาจัดให้ค่ะมีไอดอลบอยแบนด์มีเกิร์ลกรุ๊ปจากค่ายยักษ์ SM Town มากันแบบยกค่ายเลยไม่ว่าจะเป็น Girls' Generation Super Junior
แล้วก็อีกเยอะเลยนะฮะ
แล้วก็มี
คือชื่อเนี่ยพวกอ่านผิด
SHINee XO ทงบังชิงกิ FX คังตะโบอะ
อ้าวถ้าผิดน้องไบร์ทก็รับผิดชอบไป
ใช่หรือไม่
นะฮะ อ้าว
<laughs> ค่ะ
ยกให้ดูอีกทีหนึ่ง Girl Generation Super Junior SHINee XO ดงบังชิงกิ
Super Junior SHINee
FX คังตะโบอะ
ค่ะ
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ สำหรับผู้ชมเรื่องเล่าเช้านี้คือท่านที่สนใจเนี่ยเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์นะฮะน้องไบรท์
www.v แล้วก็ขีดกลางนะคะ booking.com แล้วก็ /smtown รวมไปถึงที่เคาน์เตอร์ V Booking ทุกสาขาด้วยค่ะ
คอนเสิร์ตจัด 25 พฤศจิกายนนะฮะที่สนาม SCG เมืองทองธานีสเตเดียม โดยที่บัตรก็หลากหลายราคานั้นก็ว่ากันไปที่เอามาบอกเพราะแฟนต้าเขาจัดมาเป็นบัตรคอนเสิร์ต2รางวัลรางวัลละ2ใบ มูลค่าใบละ 6,000 บาท
ก็เป็นบัตรที่แพงที่สุดว่าง่ายๆนะคะ
มีอยู่2รางวัลรางวัลละ2ใบก็แปลว่า2ท่าน ท่านหนึ่งรับไป2ใบมูลค่า 12,000 ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่
อ่ะอันนี้แฟนต้าเขาจัดมาให้ผมก็จัดต่อให้ มอบให้ท่านผู้ชม2ท่าน เท่านั้น
ค่ะ
7:27 น.จนถึง 7:50 น.ก็แล้วกัน2ท่านนะฮะอันนี้สำหรับสาวกเกาหลีให้วงเล็บว่า จันทร์สดใส
ค่ะ
จันทร์สดใสนะฮะ นี่แล้วเดี๋ยวคงจะมีบางวงจะต้องมาหาพี่เชื่อไหม
น่า Girl Generation
ใช่ใช่ไหมใช่ใช่ไหม เพราะวันก่อนมาคนหนึ่งแล้วไงน้องไบรท์ขอบคุณทางแฟนต้านะฮะ
ค่ะ
เสร็จสับปุ๊บว่ากันต่อเลยเนี่ยน้องไบรท์ อ่ะ หลังจากที่เป็นประเด็นขึ้นมาเมื่อมีการเปิดเผยนะครับว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย จะ ดำเนินการโรงไฟฟ้า จากถ่านหินแห่งใหม่เนี่ยนะฮะที่แม่เมาะ แล้วก็มีเสียงจากทางด้านของผู้ว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ระบุว่าชาวแม่เมาะส่วนใหญ่สนับสนุนการสร้างโรงไฟฟ้า ก็มีเสียงจากเครือข่ายสิทธิผู้ป่วยแม่เมาะที่ลำปางคุณมลิวรรณนาควิโรจน์ ออกมาบอกนะฮะว่า ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากกิจกรรมของกฟผ.มาตั้งแต่ปี 35
ชาวบ้านเนี่ยออกมาประท้วงเรียกร้องอย่างต่อเนื่องแล้วก็แน่นอนไม่เห็นด้วยกับการสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่คือกลัวว่าจะเป็นปัญหาเหมือนในอดีตนะคะและการสร้างโรงไฟฟ้าแห่งใหม่ที่ผ่านการทำประชาพิจารณ์มาแล้ว3ครั้งเนี่ยในมุมของคุณมลิวัลย์บอกว่าชาวบ้านเองก็ออกมาคัดค้านทุกครั้งทั้งเป็นการตั้งเวทีขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นหนังสือยื่นกับกฟผ.ก็มีนะคะทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานรวมไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ไปยื่นเหมือนกันแต่บริษัทที่ปรึกษากลับไม่เขียนเข้าไปในรายงานว่ามีชาวบ้านคัดค้าน
นี่ฮะ เพราะฉะนั้นยืนยันว่ามีคนคัดค้าน
ค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ ก็อยากให้กฟผ.แก้ปัญหาที่เคยเกิดกับประชาชนในพื้นที่ให้เสร็จซะก่อน
เยียวยาให้เสร็จซะก่อนนะคะความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย
นะเรื่องนี้